สวัสดีค่ะพบกับช่องสมปอง JO ทู Official ค่ะ ตอนนี้ก็มาหอดจอดถึงงานเรียบร้อยจ้าเลาะตลาดก่อนเด้อพี่น้องสำรวจตรวจตาเบิ่งก่อน
อ่าแต่งแต่งแบงค์ให้เรียบร้อยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองคนหนึ่งชุด
วัดอยู่เทิงพุ่นนะพี่น้องอันนี้ตลาดโอ้
เขียนชื่อนามสกุลด้วยในใบคำอธิษฐาน
ยังสบาย บ่แออัด
อย่าลืมเขียนไว้
พูนทางเขา
ร้อยได้ ผมเขียนให้เรียบร้อย
ทางเขาวัด
นะครับ ก็พวงเงินพวงทองติดแบงค์แต่งใบบุญ
ของกินไร จะ ฝุ่นบ่มักฝุ่นอย่างเดียว
คนละหนึ่งใบนะครับ
เห็นปะ
บูชาคุณพ่อหนึ่งใบ คุณแม่หนึ่งใบอย่าลืมอย่าลืมนะครับนะ
มีก๋วยเตี๋ยวข้าวหลาม โอ้ยหอมบักทุเรียน เนี่ย บ่ฮู้แล้ว เนี่ย อยู่แถวนี้แหละบ่อยู่ไกลดอก แต่ เออเห็นบ่ โอ้ยของขายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ของขายหลายของกินก็หลาย พากันเลาะสำรวจเบิ่งกันเด้อ
นะครับก็ นะ
นี่
ตอนรับตอนรับด้านโน้นตะวันออกมาแล้วนะ
เดี๋ยวมีปลาโป่งคือเก่าพี่น้อง
เดินทางเข้ามา นะครับเข้าสู่จุดกองรายการเลยนะครับนะตอนรับเลย
พูนวัดอยู่ฟังพุ่นข้ามข้ามคลองไป นี่เธอ
นะครับอ่าคุณแม่มาด้านนี้มารับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ
ข้างนี้ก็มีเป็น ร้าน
นะครับ รับได้ทุกจุดเลยนะครับนะสวยทุกจุด
วาดภาพ ของเล่นปลาโป่งคือเขาพี่น้อง
นะ นะดอกไม้ธูปเทียนทองทองทางชนะทางของเราสวยทุกจุดนะครับ
อืมดีดีบ่แออัด
นะ มารับไปคนละหนึ่งชุด
กว้างขวาง ปลอดโปร่ง
นะทำบุญตามกำลังศรัทธา
แต่ก็ฝุ่นแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
นะครับเรียนเชิญนะครับ
ลืมแมสก็ยังว่า
เรียนเชิญเรียนเชิญเจริญศรัทธาเลยทีเดียวนะครับเนาะ
ลืมแมสลืมแมส
เขียนชื่อนามสกุลในใบคำอธิษฐานพวงเงินพวงทองติดแบงค์แต่งใบบุญคนละหนึ่งใบนะ
ไป พี่เหลือมาสองคนนี่นะ
บูชาคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับนะ
สามเสือไอ้สองเสือ
อย่าลืมอย่าลืมเขาเรียกต้นบุญต้นแบบนะไม่ลืมนะลืมไม่ได้เลยทีเดียว
ไป ย่างเลาะเบิ่งก่อน มีอะไรอยู่ตรงไหนเวลาหิวจะได้มากิน สำรวจตรวจตรา โอ้ยมองจอดรถกว้างขวางพี่น้องมารถ แต่มันหัก ก็ดีบ่แออัดส่วนจอดรถส่วนตลาดส่วนวัด ส่วนเวที โอเคได้อยู่ ว้าวมาเอียงนี่
คนอำเภอบ่อทองใกล้ตำบลบ่อทองที่ออกสกล มีสตังค์นะร่ำรวย บ่อเป็นทอง เออนะ ใช่ มีแต่ทองนะครับ
ของน่ากินนี่เลยฮะเจ๊เบียน
นะ เออร่ำรวยร่ำรวยนะครับคนอำเภอบ่อทองให้ตำบลบ่อทอง
ของกินเยอะ
นะ อำเภอกบินบุรีนะครับต้อนรับนะอีกหนึ่งคณะด้วยกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับนะเดินมา ทางเรียกฉลาดในการทำบุญ
ไหนจะเหมาเหรอ
ลูกหลานมาร่วมบุญกัน นะครับ รับดอกไม้ธูปเทียนทองนะเอาสตางค์ใส่ตู้เรียบร้อยมีสตางค์เรียบร้อยนะสตางค์ใส่ตู้แล้วรับดอกไม้ธูปเทียนทอง
พ่อค้าแม่ขายก็กำลังมาตั้งพี่น้อง โอเคอยู่เพราะแออัด
ทานข้าว
ปานใด
เวลา
เพราะว่ามันเป็นโซนโซนไป เนี่ยอันนี้โซนแม่ค้าแม่ขายอันผุนโซน หน้าเวทีเนาะผุนตรงไปอะค่ะ ตรงไปจะเป็นหน้าเวทีฝั่งซ้ายจะเป็นวัด
ท่านทรงทานนะครับ
ฝั่งซ้ายจะเป็นวัดแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นลานจอดรถ เขามาสะดวกค่ะ ติดถนนไง ติดถนนใหญ่มาง่ายมองจอดรถก็กว้างขวาง ของกินก็หลาย
ประโยชน์สูงสุด
เนี่ย ยังออกตลาดก็ตำหนาเวทีเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาให้กำลังใจ ลูกสาวหล่าเฮา
ก็
เนาะ
ทางกันมาเรื่อยๆ
เออวัดสิไปทางผิด
เรื่อยๆนะครับ
แต่ร่มรื่นเลยพี่น้อง
สองท่านนะครับ
สมเป็น
เดินไปข้าง
วัดป่าคล้ายๆวัดป่าตรงไปนี่กันเนี่ย
กองในการมารับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ
เนี่ยหน้าเวที
ร่วมบุญสร้างบารมี
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอุโบสถหลังนี้
แน่นอน ขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้า
ให้สำเร็จจบลุล่วงไปด้วยดี พร้อมเป็นที่กำเนิดเกิดของพระสงฆ์ ปฐมทายาท
อืม
สืบทอดอายุพระศาสนานะครับ ปัจจัยหนึ่งในนั้นก็เป็นของเรา
ร้อน โอ้
ร่วมกันด้วยบารมี
อย่าตกใจนะคะสตรอเบอรี่
ได้
ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
อืมลูกใหญ่
ร้อยยี่สิบเองค่ะ
ถ่ายรูป
เป้งเป้งเป้ง
เมื่อ
ลูก
เป้ง
วานนี้ถ่ายรูปอยู่วันนี้เอาลงลงหมด
ใหญ่มาก อืม
ใหญ่มากเนี่ย
นี่ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
โอ้ร้อยหนึ่งก็ใหญ่นะ
อันนี้จัมโบ้ร้อยหนึ่งอันลูกเล็กอะหกสิบบาทครึ่งโลกว่าค่ะไม่ถึงโลนะบอกตรง
อืม เดี๋ยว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 
นี่เอามาแบบขายเป็น
แม่เขาก็ไปจอดหนังเขาไปยางกันมา
หวานหวานพันแปดศูนย์ค่ะ
วันวันนั้นไป
ยาย
ไปตามไปเก็บอยู่ขึ้นเขาไปเก็บอยู่
ยายซื้อถุง
โลสามร้อยค่ะขึ้นเขาแม่อยากไปพาแม่ไปค่ะแล้วแถมตะกร้าใบ
ลูกแค่นี้ อันนี้น้อยลูกเลยเลย อันนี้ลูกใหญ่ด้วย
รองเท้าบูทคู่หนึ่ง
อืมไปตัดใช่ไหม
โลละสามร้อยห้าสิบค่ะ
เออ
แม่อยากไป
เดี๋ยว
เชียงใหม่
เดี๋ยวค่อยมาดูไป เดี๋ยวจะ ถ่ายเออถ่ายรูปให้หน่อยดิเดี๋ยวจะให้ยายดู เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้ยายดู สวยสวยลูกเล็กก็สวยนะเนี่ย เห็นไหม
ที่สวยเพราะอะไรหนูคัดไอ้ไม่สวยหนูจะผ่าใส่แก้วล้างใส่แก้วขายยี่สิบบาท
เออ
หวานด้วยค่ะ
ว่าจะไม่ว่าจะไม่อยากกินหรอก
หวานนะ
อืมสวยสวย
หวานเลยล่ะพันแปดพันแปด
แต่เดี๋ยว นะเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้เขาดูก่อน เจ้านั้นเขาชอบสตรอเบอรี่
เนี่ยมีเจ้าเดียวถึงเนี่ยที่กล้าจะมาอันยักษ์มาขาย หวานไหม บอกพันแปดศูนย์หวาน
โอเคอยู่
โอ้น่ะ
เอาเกลือเอาเนี่ยไป หวานเอาไปจิ้มเกลือหวานหวานหวานก็หวาน กินเองไม่เท่าไหร่เลยนะ กำไรอยู่ที่แม่ค้าค่ะ
อืม
ทั้งขายทั้งแจกทั้งกิน
อืม
กำไรอยู่ที่แม่ค้า
อืมยายก็ชอบกิน เขาซื้อไอ้นั่นเขาซื้ออยู่ผู้เช้าเขาซื้อมาสองถุง แต่มันไม่ดิไม่สวยอย่างเงี้ย
เมื่อเช้า
อันนี้สวยกว่า
ยี่สิบบาท
สดด้วย
สดด้วย
กล่องเล็กๆยี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากกินอันนี้ถุงละหกสิบพอซื้อ
หวานบอกหวานหวานเลย
โอ้ยมันไม่หมดหรอกนู่นเธอ
หมดยังไงก็หมดวิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกไอ้เขากลัวหมดก่อน อืม
จะขายแค่สามสี่ทุ่มก็หมดแล้วจะ
อืม เนี่ยเนี่ยโอ้กินกันใหญ่เลยอ่ะ
ถ้าอย่างใหญ่ๆเนี่ยต้องต้องล็อกไว้งั้นไม่ได้ ล็อกรถมากี่ทุ่ม
อืม
เอาไปให้เลย ขับรถกลับจะไม่ไหววันนั้นอ่ะ ออกนี่สามทุ่มไปถึงตีสองตีรถกลับมา
ปลูกที่แถวนี้ใช่ไหมคะปลูกอยู่แถวนี้เหรอ
ไม่อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ให้เขามาส่งให้ตลาดไทยบอกตรงเลย
อ๋อ
ถ้ามาซื้อแถวบ้านเรากินไม่ได้หรอกแพง
โอ้หกหกสิบน่าซื้อมากเลยอ่ะ
อันนี้หกสิบเหรอ
ใช่ยายซื้อ
ไหนไหนคะ
ไม่ไม่สดด้วยนะเราไม่แดงอย่างนี้ด้วยนะ
ร้อยหนึ่งค่ะอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบจะมีไม่กี่ถุงหรอกเอามาสองลังหมด
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะชอบความมีหลามากเนาะพี่น้องเนาะ
เออนั่นแหละ เอาเรื่องใหม่พี่